สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนมิถุนายน สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ดาวมฤตยูเป็นดาวกิตตสัตตะเกณฑ์อีกทั้งดาวพฤหัสโคจรสถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและดาวศุกร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกทั้งดาวราหูโคจรสถิตภพปุตตะและอยู่ร่วมเรือนภพกดุมภะภพแห่งการเงินส่งผลให้ด้านการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถ้าพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะพลิกชะตาชีวิตไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน อีกทั้งดาวอังคารและดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวที่เป็นดาวเกษตรจึงส่งผลดีทั้งด้านการเงินด้านการงานด้านคู่ครองความรักและด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขกับผลประโยชน์รายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับอุปสรรคและปัญหาก็พอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและจะผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมิถุนายนนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรส่งผลให้ช่วงนี้ด้านธุรกิจการเงินหรือการหาเงินถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนหรือหาเงินร่วมกับบุตรบริวารคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะประสบผลสำเร็จในรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี ด้านการหาเงินช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีโอกาสและแนวโน้มเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้า สำหรับผู้ที่มีพื้นดวงเดิมดีมีโอกาสพลิกสถานะด้านการเงินให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน สำหรับช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ในธุรกิจด้านการเงินกับคนหมู่มาก ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งยังจะมีโชคในการหารายได้ด้านการเงินทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการหารายได้ด้านการเงินพิเศษที่นอกเหนือไปจากรายได้หลัก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการค้าขายทุกชนิด และรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในธุรกิจต่างๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาและประสบผลสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนในการหารายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ รายได้ด้านการเงินที่มาจากการติดต่อเป็นตัวแทนนายหน้าและรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด สำหรับด้านธุรกิจการเงินหรือการหาเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จในการหารายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่ลงทุนธุรกิจการเงินร่วมกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตและดาวพฤหัสอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นคู่มิตรและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งดาวพฤหัสยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่เศรษฐกิจคู่ค้าขาย อีกทั้งดาวพฤหัสยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุที่เป็นดาวกิตตสตะเกณฑ์และเล็งลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มิถุนายนไปจนตลอดทั้งเดือนดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีเมถุนช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการหมุนเงินเช่นรายได้การเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยรายได้ด้านการเงินจากการเป็นนายทุนด้านการเงินรายได้จากการเป็นตัวแทนนายหน้าและรายได้จากการค้าขายทุกชนิดอีกทั้งธุรกิจด้านการเงินหรือการหาเงิน รายได้จากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และรายได้ด้านการเงินที่ลงทุนในธุรกิจต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมากไปจนตลอดทั้งเดือนสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาถ้าได้ร่วมมือหรือร่วมหุ้นลงทุนทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับด้านการงานช่วงนี้จะพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากด้านการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างเช่นโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเปลี่ยนอาชีพการงานแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีอาจจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆหรือเปลี่ยนอาชีพการงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการริเริ่มสร้างผลงานและจะประสบผลสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงอีกทั้งช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการงานกับคนหมู่มากส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าขายใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขาย เช่นการขายปลีกขายส่งนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์และจะประสบผลสำเร็จในการริเริ่มพัฒนาด้านการค้าขายสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นการโยกย้ายสถานที่ค้าขายหรือขยายสาขาให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ เช่นผู้ที่ทำงานในบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการหรือผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น อีกทั้งยังจะมีโอกาสได้ไปดูงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้การศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอาจจะมีการโยกย้ายคณะศึกษาเปลี่ยนห้องเรียนชั้นเรียนและยังอาจจะได้ไปศึกษาวิชาใหม่ๆจากครูอาจารย์ใหม่ๆและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษายังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในสถานศึกษาที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำในช่วงนี้ สำหรับด้านการงานถ้าได้ทำงานในบริษัทห้างร้านที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในผลงานในภายภาคหน้า สำหรับการงานด้านต่างประเทศหรือธุรกิจการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้จะเจริญมั่นคงถาวรและมีโอกาสได้บรรลุเป้าหมายด้านการงานถึงจุดสูงสุดสำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้ญาติพี่น้องบริวารและลูกน้องบางคนอาจนำความเสื่อมเสียด้านชื่อเสียงและเครดิตด้านการงานมาให้ดังนั้นจึงควรพึงระวังให้จงดีอย่าไว้ใจใครให้มากนักโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์หรือการติดต่อธุรกิจการงานกับชาวต่างชาติความเสียหายอาจเกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนอุตตะและเจ้าเรือนกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่มิตรและดาวอาทิตย์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพล และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเกตที่เป็นกิตตะสตะเกณฑ์เป็นคู่เสื่อมอำนาจอีกทั้งยังโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่เสื่อมเกียรติและเล็งลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 15 มิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพมรณะช่วงนี้ธุรกิจด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือลงทุนในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆและเพศตรงข้าม อีกทั้งธุรกิจการงานที่เกิดจากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากก็ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีส่งผลให้มีการงานเข้ามาให้ทำอยู่หลากหลายรูปแบบสร้างผลประโยชน์ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการงานพอมีอยู่บ้างเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีเครดิตและบารมีด้านการงานเป็นอย่างมาก สร้างความไม่พึงพอใจแก่ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงาน ดังนั้นพึงระวังอย่าพูดจารุนแรงกับผู้ร่วมงานหรือสร้างความโดดเด่นให้คนอิจฉามากนัก อาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคสำหรับภพมรณะช่วงนี้ไม่สามารถให้โทษด้านร้ายได้เพราะดาวพุธเจ้าเรือนมรณะสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับดาวแห่งการงานช่วงนี้ อยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่สมพล และดาวอาทิตย์ตรีโกณกับดาวเสาร์และดาวเกตเป็นคู่เสริมวาสนาบารมี อีกทั้งยังโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนอริเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวศุกร์ ระยะวันที่1ถึงวันที่14มิถุนายนโคจรสถิตภพปัตตนิได้ชื่อว่าเป็นดาวพินทุบาทซึ่งส่งผลร้ายด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมากแต่การที่ดาวศุกร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูที่เป็นกิตตสตะเกณฑ์อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ธาตุทำให้ดาวพินทุบาทหมดฤทธิ์สยบตัวลงส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับคนโสดช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นผู้ที่มีเกียรติหรือเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำและมีบุคลิกที่โดดเด่นแตกต่างจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจน เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้างเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือเป็นผู้ร่วมงานได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในระหว่างที่ทำธุรกิจด้านการงานหรือเป็นผู้ที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ แต่งงานแล้วจะเจริญด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์จริงใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากเจ้าชะตาและคู่ครองคนรักจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรงสามารถดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้อย่างไม่ยากอีกทั้งเจ้าชะตาจะได้ร่วมกันทำมาหากินกับคู่ครองคนรักและสร้างผลประโยชน์รายได้เป็นอย่างสูง ทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดีและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่นสำหรับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะโชคดีได้บุตรธิดาดังหวังสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาในวัยเยาว์จะเชื่อฟังบิดามารดาและนำชื่อเสียงด้านใดด้านหนึ่งมาให้ สำหรับบุตรบริวารที่เติบใหญ่มีอาชีพการงานแล้วจะเป็นผู้ที่มีการศึกษาดีได้ทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีและเป็นที่พึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือครอบครัวอีกทั้งยังจะนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สำหรับปัญหาและอุปสรรคด้านคู่ครองความรักพอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้อาจจะมีมิตรสหายและผู้ใหญ่บางคนคอยกีดกันสร้างปัญหาด้านความรักให้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงควรรักษาอารมณ์ให้ดีหันหน้าปรับความเข้าใจกันให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้มีมากขึ้นชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังวันที่ 14 มิถุนายนไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้สำหรับคนโสด ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดี เพราะอุปสรรคและปัญหาด้านความรักมีอยู่มาก ดังนั้นควรอดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ด้านความรักยังมั่นคงถาวร และซื่อสัตย์จริงใจต่อกันสำหรับธุรกิจการงานที่ทำงานร่วมกันก็ดำเนินไปได้ด้วยดี เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักในช่วงนี้เป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรงจึงมักจะมีผู้อยากจะมาใกล้ชิดติดพันอยู่มากหน้าหลายตา อีกทั้งช่วงนี้จะมีการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมอยู่อย่างบ่อยครั้งส่งผลให้อุปสรรคและปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้น เนื่องมาจากการหึงหวงและหวาดระแวงด้านความรักที่มีต่อกันและกัน ดังนั้นควรปรับความเข้าใจกันให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกัน ปัญหาและอุปสรรคด้านความรักจึงจะผ่านไปได้ด้วยดีและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธ ระยะวันที่1ถึงวันที่10มิถุนายนโคจรสถิตภพปัตตนิส่งผลให้เจ้าชะตาช่วงนี้มักจะมีโชคใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งสำหรับด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์หรือการโปรโมทด้านธุรกิจต่างๆกับคนหมู่มากก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีทำให้มีโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด การลงทุนในธุรกิจต่างๆกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะมีโชคจากธุรกิจด้านการเงินเป็นโชคใหญ่ที่มาจากการริเริ่มสร้างผลงานด้านการเงินใหม่ๆและโชคลาภด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ เป็นโชคใหญ่ที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน สำหรับด้านการค้าขายทุกชนิดถ้ามีการริเริ่มหรือขยับขยายสาขาใหม่หรือเปลี่ยนรูปแบบการค้าขายใหม่ๆจะโชคดีประสบผลสำเร็จดังความคาดหมายอีกทั้งจะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง สำหรับการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นจะมีโชคประสบผลสำเร็จได้รับเกียรติในผลงานเป็นที่นิยมจนเป็นที่เลื่องลือ การลงทุนเสี่ยงโชคในด้านต่างๆช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในการเสี่ยงโชคดังหวัง อีกทั้งจะมีโชคใหญ่ที่มาจากธุรกิจต่างๆที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ หรือโชคลาภจากการไปทำงานยังต่างประเทศสำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้พึงระวังมิตรสหายและผู้ใหญ่บางคนอาจคิดเบียดบังผลประโยชน์และที่มาแห่งโชคลาภปัญหานี้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ หลังวันที่ 10 มิถุนายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวพุธดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภที่เกิดจากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากในด้านธุรกิจต่างๆอีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะมีโชคใหญ่เป็นโชคที่มาจากด้านมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆอีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่เกิดจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะสำหรับช่วงนี้โชคลาภด้านธุรกิจการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมิถุนายน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์อีกทั้งดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและดาวพุธตรีโกณกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพลและตรีโกณกับดาวเกตเป็นคู่วาทศิลป์จึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือ ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางตะวันตก สำหรับการคำนวณหาทิศทางจุดเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยประจำในปัจจุบันใช้เป็นศูนย์กลางสังเกตหาทิศทางต่างๆให้ดีและเดินทางไปตามจุดประสงค์ในทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาดังกล่าว สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคลติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ เลข3เลขประจำตัวตน เลข5เลขแห่งการเงิน เลข1เลขแห่งการงานเลข4เลขแห่งโชคลาภเลข2เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้างสำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข1เลขแห่งการงานปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวาย เลข5เลขแห่งการเงินปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ เลข2เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป15ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เลข4เลขแห่งโชคลาภปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ